สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขาและรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็อีกเช่นเคยนะครับผมคงไม่มาขายแตงโมเนาะพ่อบัตรเนาะ <laughs> ครับผม พามาต่อนกอีกแล้วครับโอ้ มาครั้งนี้ป่ายูคา สูงท่วมหัวแล้วครับพี่น้อง นะครับนี่โอ้ดูครับเป็น ป่ายูคาล้อมรอบนะครับวิสัยทัศน์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ครับ ก็ ต้องระมัดระวังให้มากขึ้นนะครับ เซนเม็ดก็ไปแล้วพี่น้องครับผมตามมาทีหลัง ครับเรียบร้อยแล้ว ครับตอนนี้ก็ยังไม่ได้ยินเสียงนกขัน ครับพ่อบัตรกำลังจะพางพระเนียดนะครับผม อ้าวยังไงเดี๋ยวขออนุญาตพางพระเนียดก่อนนะครับวันนี้รอชมว่าจะ มีหมานหรือเปล่าวันนี้ ต้องอยู่ที่พ่อบัตรละพามาถูกที่หรือเปล่าวันนี้ ครับย้ายครับพี่น้องครับ ดูครับผมขันโยน ใส่นกต่อเฉยนะพี่น้อง ฮะวันนี้เอาเจ้าสองมานะครับ นี่ ดูครับโอ้ย ไม่รู้ว่าจะว่ายังไงแล้ว ครับก็คงจะต้อง ย้ายไปที่อื่นลมแรงนะครับวันนี้เหมือนฝนจะตกครับนั่น เราจะชวน ทีมงาน นะครับย้ายไปที่อื่นนะครับผม อ้าวยังไงเดี๋ยวขออนุญาตนะครับผม ย้ายนกก่อนนะครับ <laughs> หมายแรกครับผมก็ได้ย้ายอีกเช่นเคยครับวันนี้ครับ ครับเซียนใหญ่ผม รู้สึกว่าจะล้านะครับช่วงนี้นะครับมีการนั่งพัก ครึ่งทาง นะครับ มา <laughs> อย่าเพิ่งเหนื่อยอย่าเพิ่งเหนื่อย ครับวันนี้ก็มา3ต่อเหมือนเดิม เซียนเม็ดนะครับกลับแล้วนะครับเห็นว่าเหยี่ยวมันเยอะ นะครับก็เลยบอกว่าโอ้ผมไม่กล้าเสี่ยงนะครับเพราะว่า ผม เข็ดว่าอย่างนั้นนะครับเข็ดมาหลายรายแล้วของแกนะครับเซียนเม็ด ก็เลยขออนุญาตกลับก่อนเลยว่าอย่างนั้นนะครับ
นี่เข็ดกับพ่อบัตรด้วยล่ะ
พอบัดนี้ไม่มีเข็ดมีแต่เข็ดฟันเฉยๆเนาะ โอ้ ไม่พอดรู้สึกเหนื่อยๆใช่ไหมช่วงนี้
เป็นเพลียๆเมื่อคืนไม่ได้นอน
เฮ้ยไม่ใช่ไปไต่แมงกอกดึกหรือเมื่อคืนนี้
ดึกเมื่อคืนเนี่ย ตี 4เข้าบ้าน
ตี 4ใช่ไหม โอ้มันก็แง่แล้วสิ
ประมาณโลกว่า
โอ้ได้โลกว่าโอ้ วันนี้ได้เอามาอยู่เนาะวันนี้เนาะ
นี่ไปกินอยู่ปูไม่กิน
เอา
ปูกินแมงกอกไม่เป็น
เดี๋ยว ย้ายอีกรอบนึงทีนี้เราก็พักเลยทีนี้พอแล้ว
พอแล้วไม่เอาไปไหนอีกแล้ว
ครับ ไม่ไปไหนอีกแล้วนะครับก็จะกลับคืนแถวบ้านเราเนาะพ่อเนาะ
ไม่ใช่
ครับผม
แล้วเทิร์นนี่แหละ
นะ นกมันยังไม่นั่นเท่าไหร่พี่น้องนกมันยังไม่ขึ้นอีกเหมือนเดิมครับ
ยังมาอยู่
แล้วก็ที่สำคัญคือ เหยี่ยวเยอะพี่น้องดูครับมีแต่ป่ายูคา นะครับเมื่อกี้ผมใส่ก็ใส่ในป่ายูคา ตอนแรกก็ทำท่าเป็นห่วงๆนะพ่อบัตร พอเราใส่ห่างๆเนี่ยดูเหมือนจะ บินไปบินมานะ
วนเวียน
พอเราไปใส่ใกล้ๆใส่ตรงที่ขันเลย หนีทีนี้ <laughs> ผมไม่เคยใส่นกต้นยูคาสักทีนะพ่อบัตรถือว่าเป็นครั้งแรกนะได้ใส่ในป่ายูคา นะครับผม
วิ่งเข้าป่าไปเลย
<laughs> คือแถวนี้ครับพี่น้องครับนี่ครับดูบริเวณรอบๆนะครับผม เป็นป่ายูคาล้วนๆนะครับผม ยังไงเดี๋ยว ก็จะ ย้ายที่แล้วพี่น้องนะครับผมเดี๋ยวไปอีกที่ใหม่นะครับแถวๆบ้านนั่นแหละเผื่อ มันดีกว่านี้นะครับมัน จะปลอดภัยกว่านี้มันโล่งนะครับมันดูง่าย นะ ก็จะขออนุญาตเดินทางครับพี่น้อง ไปเจอกันอีกที่ป่าอีกแห่งหนึ่งครับ ก็ย้ายมานะครับอีกหนึ่งที่นะครับพี่น้อง ทีนี้มาเล่น มีบริเวณทุ่งนาบ้างมีอะไรบ้างนะครับแต่ประเด็นคือ คนเยอะมากพี่น้อง <laughs> โอ้ เต็มไปหมดเลยครับคน ทางนู้นก็คนทางนั้นก็คนนะครับ ไม่เป็นไรครับ แล้วก็ลมด้วยครับเหมือนฝนจะมาแหละพี่น้องเอ้ย ไหนๆก็ นักสู้แล้วก็ต้องสู้แล้วครับงานนี้ พอบัดก็พามาเถียงนาที่คิดว่าปลอดภัยจากฝนนะครับผม โอเคนะว่าเนาะเถียงนี้เนาะ น่าจะปลอดเอ้า มันจะปลอดไปจากฝนไหมนี่ <laughs> มันจะไม่หักพังทับเราเลยนี่ โอ้ย ดูครับพี่น้องครับเหลือแต่โครงหลังคา นู่นหลังคาไปกองกันอยู่ข้างล่างนู่น <laughs> ดูพี่น้อง โอ้ โอ้เหลือฝั่งเดียวอีกต่างหากนะครับ เอา ยังไงก็ไหนมาถึงแล้วก็จัดอย่างเดียวครับพี่น้อง ใส่เสร็จนะครับสักประมาณ10 นาทีนะครับผม บินเข้ากันแล้วนะครับแต่เจ้าสองผมเงียบเนี่ยครับประเด็น แต่ก่อนถ้าติดมันจะคูยาวๆหรือว่ามันถ่ายขนอยู่ยังไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่นะครับพี่น้อง นกนะมันเล่นอยู่นะครับแต่มัน เล่นไม่เต็มที่นะครับเพราะบัตรยังใส่ไม่เสร็จนะครับผม ใส่ตัวที่2นะครับ ตัวแรกใส่เสร็จพร้อมกันนู่น เดินไปต่ออีกแล้วครับ ไปรอรุ่นเลยพี่น้อง น่าจะ นั่นหรือเปล่า นี่ใส่เจ้าสองไม่น่าจะเงียบอย่างนี้นะครับพี่น้อง คูกันประมาณ3 ยกนะครับแล้วก็เงียบไปเลย จริงแล้วเจ้าสองต้องเปิดอีกสักยก2 ยก นะครับนก ถ่ายขนนะครับ มันเล่นไม่เต็มที่ครับพี่น้อง แต่ก็อดใจไม่ได้ครับผม เห็นสมาชิกได้กันนกกัน <laughs> ผมไม่ได้มันก็โมโหอยู่ เอ้าฝั่งนี้ไม่ลั่น ฮะ เอ้าฝั่งนี้ลั่นอยู่พี่น้องครับผม เหยียบไหมโอ้ เหยียบอยู่ครับเหยียบอยู่เหยียบอยู่อ้าว มาแล้วมาแล้วครับพี่น้อง นู่นครับ อ้าวเดี๋ยว ลงมาดูตัวครับพี่น้อง นู่น ครับโอ้มาแล้วมาแล้วครับผมเข้าแวบเดียวพี่น้อง มันคงจะหวงนะครับเอาเดี๋ยวลงมาดูครับ ครับก็เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง นะครับ ดูครับพี่น้องมีของดีไหม <laughs> ดูครับพี่น้องหาง นะครับ มีบัวแต้มนะพี่น้อง นี่นะครับ โอ้ จุดใหญ่เลยพี่น้อง ดูครับ แต้มใหญ่มาก ฮะ ข้างบนก็แต้ม ดูพี่น้อง ข้างบนก็แต้มนะอันนี้ก็น่าจะแต้มหรือเปล่าครับนี่ เนาะ โอ้ ทั้งบนทั้งล่างครับผมพี่น้อง บัวแต้มทั้งบนทั้งล่างนะครับ เส้นหนึ่ง ฮะ โอ้อันนี้อีกด้วยครับนี่ ข้างบนก็มี ฮะ ข้างบนข้างล่างเลยพี่น้อง โอ้เพิ่งเคยเห็นเป็นตัวแรกครับ แบบนี้ โอ้ มีข้างละเส้นโอ้ข้างนี้สองนะพี่น้องโอ้ข้างนี้สาม ฮะ โอ้ แปลกดี นะครับทั้งบนทั้งล่างเลย นะครับโอ้นกสัตว์อีกทีดีอยู่พี่น้อง นี่นะครับ เอา
หมานแล้วพี่น้องหมานแล้ว
นะครับส่วนบัวตรงนี้ก็มีนะครับเห็นไหมครับหนึ่งเส้น นะครับผม โอ้ ครับนี่ฝั่งนี้อีกนะครับ คือพูดง่ายว่าที่หางนี่คือทั้งบนทั้งล่างนะครับ ส่วนที่บัวนี่ ข้างล่างอย่างเดียวพี่น้องนะครับ ก็ตามปกติสำหรับบัวแต้มนะครับแต่ข้างบนนี่ครับโอ้ ครับผม นกวัยรุ่นนะครับเพิ่งขึ้นใหม่แน่ๆเลยครับนี่ นะครับนกวัยรุ่นกำลังคึกพี่น้อง พอดีแล้วครับก็จะได้ไปปั้นนะครับไปปั้นก็จะได้รู้อายุเขาละครับทีนี้นะครับ นี่นะครับเวลานกป่านี่บางทีเราไม่รู้นะครับว่าเขาอายุเยอะเท่าไหร่แล้วนะครับแต่ตัวเนี้ยดูครับผม นี่ ลายคอนะครับเพิ่งเต็มนะครับเพิ่งเต็มแล้วล่ะนะครับนี่ นะครับแต่ว่า ของดีครับพี่น้องอ่ะ ก็ถือว่าโอเคครับสำหรับนกตัวนี้สีก็โอเคผ่าน นะครับเอา มาแล้วครับ ก็คงจะเอาลงแล้วแหละพี่น้องครับผม ครับตอนนี้ก็5 โมงครับ5 โมงพอดีฝนลงแล้วพี่น้อง ไม่มีนกมาเลยพี่น้องครับผม อยู่ในนู้นครับอยู่ในป่าลึกตรงนู้นนะครับอ้าว <laughs> สงสัยเรียกให้ผมมาลงมั้งครับเจ้าสอง อ้าว พ่อบัตรอยู่ นู่นนะครับอยู่ข้างล่างนู่นนะครับพี่น้องผม เดามั่วขึ้นมาเฉยครับมาฟังนกด้วยนะครับ นกป่ายังไม่คึกเลยพี่น้อง นะครับตอนผมมาเนี่ยบินขึ้นจากตรงนี้เต็มเลย นะครับเป็น10นะครับแต่ว่า มีขันอยู่ตัว2ตัวครับอยู่ข้างในป่า นะครับอ้าวก็ เอาลงก่อนแล้วครับพี่น้องฝนมาแล้ว <laughs> ดูครับต้นไทรครับต้นมะกอกนะครับ ตรงนี้เหมือนเป็นแอ่งเป็นอะไรสักอย่างนี่นะครับผม ข้างล่าง พื้นล่าง นะครับ บริเวณดีอยู่ครับพี่น้องเราให้นกคึกก่อนนะครับ ต้นที่ใส่นี้ก็เหมาะนะพี่น้อง โอ้ฝนเอา ประมาณนี้ครับ ครับเส้นใหญ่เรา นั่งลุ้นอยู่นะครับพี่น้องตอนนี้ฝนก็ ตกโปรยปลายลงมาครับ พ่อบัตรสบายดีไหมพ่อบัตร <laughs> ครับโอ้ ถ้าฝนไม่ตกนี่ผมว่าผมจะ ขึ้นอีกสักไม้อยู่นะครับพี่น้อง นี่นกเพิ่งมานะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 5:31พอดีครับผม ขึ้นได้อีกไม้หนึ่งแต่ว่าฝนมันนี่แหละผมก็เลยไม่เอาขึ้นละ นะครับ บริเวณครับ สวยครับเป็นบริเวณทุ่งนานะครับตรงนี้ ถ้าข้าวเหลืองถ้าได้ปลูกข้าวเนี่ยโอ้ครับนี่ใกล้แล้วเดี๋ยว รอเนี่ยครับมิถุนาเนี่ย คงจะได้หว่านข้าวแล้วล่ะครับเนี่ย ก็คงจะได้มาเล่นนะครับเป็นที่ใหม่ของผมนะเพิ่งเคยมาครั้งแรกนะเพราะบัดว่าไม่ได้มานานนะครับเป็นปีแล้วอย่างนั้นตรงนี้นะครับ ก็ถือว่าโอเคครับทำเลสวย ครับ เอายังไงเดี๋ยวรอลุ้นนะครับนก ของพ่อบัตรนะครับว่าจะเป็นยังไง นะครับรอชมครับ
เบิดแบตแล้ว
พี่น้องครับผมป่าแตกแล้ว นะครับตอนนี้ 5:40
มันบินด้วยกันเลยนก
ครับโอ้ยนกเยอะมากพี่น้องเอ้ย
หลายนกกันนี่เนาะ
ไหนพ่อบัตรเนาะ โอ้โหเห็นแล้วครับ
มันขั้นแล้วเนาะมันบอลหลาย
เยอะจริงๆพี่น้อง
มาหลายนอนนี่มันแตก
นกมันขึ้นมานกมันขึ้นมาโคกนะครับตอนเย็นมันจะมานอนพุ่มตามโคกนะครับ
ขี่ได้แล้วหานก
ขันเต็มอยู่ครับได้ฝนลิ้นด้วย
ขี่ไปหาเขา
ฮะ ตีบนแล้วพ่อตีบนพ่อบัตรฮะ ตีบนครับนกเล่นฝนแล้วตอนนี้ ตัวนี้เสียงใหญ่พี่น้อง ผมเอาใบไม้ออกจากพะเนียดแล้วไม่งั้น เอาขึ้นอยู่ <laughs> พอแล้วล่ะนะครับ
ยังไง
ครับ นี่ตัวหนึ่งครับพี่น้อง
ไปบ้านนี้จังนั้นตั้งแต่
เสียงกลาง
เห็นไหมเพื่อนนั่นเพื่อนนี่
โอ้เอาเดี๋ยววันหน้านะครับค่อยว่ากันใหม่ มาแล้วครับผมเซียนใหญ่เรา <laughs> ทำไมทำหน้าอย่างนั้น <laughs> สิง <laughs> มันก็ธรรมดาละมีได้มีนั่นไปใต้เป็นกองไหมวันนี้
ไป
<laughs>
เอาสักโลไหมพวก FC อ่ะ
โอ้จะฝากให้ FC ใช่ไหม
ได้ไหม
ใครอยากได้ทักมาก่อนเนาะ
ก่อน
ครับ <laughs> อีกหนึ่งตัว นะครับเจ้า กระดิ่งเป็นไงพ่อบัตรตาเป็นยังไงบ้างพ่อ
ดีแล้ว
ฮะ
ดีขึ้นแล้ว
โอ้ดีขึ้นแล้วเนาะ ครับครับครับวันนี้เอามาเล่นด้วยวันนี้นะครับก็ถือว่า ปกติแล้วคือมันยังโดนไม่หนักนะครับกลับมาบ้านก็รักษาแล้วพ่อเนาะเอาน้ำซาวข้าวนะครับพ่นใส่ก็โอเคครับหายเร็วอยู่เนาะ ไม่ถึงอาทิตย์นะผมว่าประมาณ
ไม่รุนแรง
มันไม่รุนแรงเท่าไหร่นะครับผม ก็
ถ้ารุนแรงก็เรียบร้อย
ครับ ก็เป็นธรรมดาก็ระมัดระวังครับช่วงนี้ยิ่งหน้าฝนแบบนี้นะครับ ฝนตกเงี้ยมดมันจะไม่ออก จากรังเท่าไหร่นะครับ เราไม่เห็นมันไต่ทีนี้นะครับ ก็ให้ระมัดระวังด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับพี่น้องครับก็เช่นเคยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีที่มีสาระมาฝากพี่น้องเช่นเคยนะครับสำหรับท่านที่มาใหม่ก็ลืมนะครับ กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมกับเซียนใหญ่วันนี้ไปก่อนครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ